โอ้โหไอสัตว์มาถึงสโลเลยนะมึงไอ้เหี้ย
เอา
ไอ้มึงไม่สโลกันมั่งไงวะ
ไม่ล่ะ ปกติ
อ้าว เฮ้ยแทงมาแทงมาฮัลโหล อ้าว เอาเหี้ยแม่งวิ่งหนีไอ้สัตว์
ยิงด้วยเมื่อกี้
ไอ้เหี้ย
ยิงหรือส่งอะไรแม่งดูยากชิบหายเลย
แม่งวิ่งหนีมึงดูดิ
ยิงได้ จะยิงแล้วแม่งไปส่งเฉย
ไอ้เหี้ยแม่งกลัวบอลเหรอวะไอ้สัส วิ่งหนีเฉยเลยอะ เฮ้ย โทษที
อ้าวอ้าวอ้าวมึงเล่นที่อะไรทีมมาละ
เอาไปเลย
เออกูจะเข้าแหละแต่มันกดไม่ไป
ว้าวฮะ
อ้าว ใครมึงไปเล่นสไลด์อะไรอีกวะน่ะ
อ้าว ไม่ได้ทำอะไรเลยโดนถ่วงเฉย เอาฮุมเมลยิงด้วยนะ
แม่งปรัชญาแบบฟานฮาว
อะไรอะไรไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
อะไรบอสเดี๋ยวมึงก็เอากองหลังไปเตะมุมอีกอะ
เดี๋ยวไง
ปัดโยนปัดโยน <laughs> อย่าวิ่งหลอกไอ้สัส โอ้ มึงยิงติดเหรอ
เออ ติดแต่ข้าวนะเว้ย
อาจจะโอเค
กูยิงลูกแรกมาข้าวกูชอบยิงลูกซ้ำ
อ๋อ
ไม่ชอบยิงเข้าง่ายๆไง
อืม <laughs> แบบบอสเมื่อกี้
นะ
<laughs>
ต้องเล่นท่ายากด้วย เล่นง่ายๆแม่งยิงไม่เข้า
ไอ้กูเพิ่งรู้ว่าเช็คกูแม่งทุ่ม แบบนี้ได้ด้วย
แล้วไปยืนห้อยอะไรตรงนั้นวะ
หน้าเป้าไงมึงไม่รู้เหรอ เอ้า แล้วมันมาได้ไงวะน่ะ กูกดแต่ R1 แม่งก็มาได้เว้ย เดี๋ยวเหี้ยเนี่ยเจอกูไอ้สัตว์ อ้าวไอ้สัตว์เต้จัดการนี่แม่งเล่นแรงไอ้สัตว์
อ้าวอ้าวอ้าวเปิดโจทย์เหรอไอสัตว์เปิดโจทย์เหรอ
มึงอยู่ใกล้ๆจัดการเลย เอ้าลูกแบบนี้ก็ฟาวล์เลยวะ อะไรวะ เอ้า
อ้าว
ไอ้เหี้ย
อยู่ทางนี้
เมาเมาเมาค้างเมาค้าง เนี่ย ทำไมมันสโลว์อ่ะ กูลั่นไปแล้วไอ้เหี้ย เชี่ยลุยมึงถอยทำไมเนี่ยเหี้ย กูโดนถ่วงเวลาอีกแกกูไปทำเหี้ยอะไรเนี่ยบอกกูทีดิ
เอ้าแล้วกูไปส่งให้มันทำไมวะเหี้ย น้ำมาวะ
วิ่งไปเถอะ เนี่ยยิง โอ้ยอย่าติดแขนเลย
เอา ไอ้เหี้ยกูยิงติดแขนได้ไงวะ ทำไมกูกากอย่างนี้วะ
โอ้ มันหลุดมาสักไกลเลย
ถ้ามึงอัดมันน่าจะกระตุกมั้ง
ไม่ เมื่อวันนั้นที่อัดไม่กระตุก เป็นอย่างนี้แหละไอ้เหี้ยฟีฟ่า
อ๋ออ๋อมันรับหน้าอยู่แล้ว
มันล้ำ
เออ
เฮ้ย
โดนถ่วงเวลาอีกแล้วมึงไปเตะอะ
ไอสัตว์กูไม่เล่นแล้วไอ้เหี้ยโดนก็ไม่
เป็นสไลด์
พี่ว่าปะ
โดน เดี๋ยว
โอ้
โดนหลุดอีกอะกูอะ
กิน
ตัวกูยืนอื่นอยู่ทำไมวะ แม่งไปยืนนิ่ง
ตื่นแล้ว
ทำเป็นครึ่งบอลเว้ย โอ้โหดูแม่งเข้ากัน5 คนไอ้เหี้ย
เอา
จัดไปเที่ยง แม่งซ้อมเป็นกระสอบทรายเลย
จะโหดกันไปไหนอ่ะ
อยู่ข้างบน
จำหน้านะเว้ย
เอ้ยแค่อ้าวโอ้โห
มึงเล่นแรงเหรอวะ
ทำไมมึงเถื่อนกันจังวะไอ้เหี้ย เฮ้ยมาแทงมาแทงมาดิดเว้ยฮัลโหล ไอ้เต้มึงอ่ะอ้าวไม่ถึงไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยมึงส่งเลย ส่งนี่เลยตัวกู เอา
เอ้ยกูได้อยู่กูได้อยู่
เปิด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 
นี่ไง นี่ไง นี่ไง
ยังติดอีก
แม่งไปนอนขวางกู แม่งนอนอยู่แล้วจะได้เนี่ยห่วง
โอ้ยแค่
กูเตะไปติดมันเองไอ้เนี่ย
เหี้ย โกเฮียนี่ก็หนึบใช่เล่นนะเนี่ย
โอ้โห
เฮียมุลเลอร์แม่งได้3 ลูกเลยสัส
ไอตัวที่กูยิงก็ไอ้บุญเลย ยิงไม่เข้า อ้าวมันเล่นแรงอ่ะ แต่บอลนะแม่ง
มันล้ำไปแล้ว
เรา
เดี๋ยวมานะ
จะเอา
กินข้าวก่อนหิว
เออเออ Do you wanna pay that?